สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแก๋งวุ้นเส้นนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาแก๋งใส่หมูบดนะเจ้านี่ วันนี้นะ แก๋งใส่หมูบดเนาะ แล้วตรงนี้นะเจ้าก็จะเป๋นเครื่องแก๋งนะเจ้า เครื่องแก๋งของตังเพจของเฮานะเจ้าเนาะ เฮาใส่เนี่ยเป๋นเครื่องแก๋งอะหยังก็ได้เจ้า แก๋งอ่อมก็ได้ แก๋งวุ้นเส้น แก๋งผักกาดได้หมดเลยนะเจ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป๋นวุ้นเส้นเจ้า แจ้น้ำ แล้วก็ตัดมันเหียน้อยเนาะ เส้นมันจะยาวล้ำ ตรงนี้ก็จะเป๋นผักนะเจ้า อันนี้จะเป๋นใบบักกิ่ว หรือว่าใบบักกูดของเฮานั่นเองนะเจ้าเนาะ หักนี่นะ ฉีกเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นจะอี้ และอันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอม แล้วก็หอมป้อมเป้อนะเจ้า ไป เฮาไปเยียะกั๋นเลย นี่เจ้า ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไป แล้วก็จะใส่พริกแก๋งของเฮาลงไปเน่อ เอาไปคลุก ต่อไปใส่หมูบดของเฮาลงไปเลย เฮาจะใจ๊เป๋นกระดูกหมู หมูบด หรือว่าหมูเป๋นชิ้นก็ได้ สามจั้นก็ได้นะเจ้า แล้วแต่เฮาเนาะ มา หมูเฮาเริ่มจะสุกแล้ว ปรุงเครื่องเลยกำนี้ ใส่รสดีลงไป ซีอิ๊วขาว อูมามิเจ้า มา เอาใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ง่ายๆ เลยนะเจ้า แก๋งวุ้นเส้นนะ บ่มีหยังยุ่งยากเลยเน่อ ลองไปเยียะกั๋นผ่อนะ ใส่น้ำลงไป แหมอย่างนึ่งนะ เฮาถ้ามีป๋ากระป๋องนะเจ้า เอาป๋ากระป๋องใส่ตวย เหมาะขึ้นแหมหน้อยเจ้า นัวขนาดเลยนะ ถ้าเอาป๋ากระป๋องใส่นี่นะ มา ใส่วุ้นเส้นของเฮาลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลยเจ้า แบบนี้ แก๋งวุ้นเส้นกับอากาศจะอี้นี่มันคือเหมาะแต๊ๆ เลยนะ นี่เป๋นวุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มนะเจ้าเนาะ แก๊สเลย ตักใส่หม้อเลยเจ้า นี่กิ๋นเป๋นหม้อใหญ่โอ๊ะๆ จะอี้เลย เทลงไปเลย นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแก๋งอันวุ้นเส้นนะเจ้า ใส่หมูบดของเฮา ผ่อเอาเต๊อะ นี่ เป๋นอันวุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มขนาดเลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อ วันนี้อากาศเย็นๆ นะเจ้าเนาะ กิ๋นจาอี้นี่เข้ากับบรรยากาศนี่ดีขนาดเลยเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า